ใช่
ใช่ วันนี้
ที่จอดรถไหม แต่ก็
พี่เขาออเดอร์ที่สองหรือสาม
สาม
สามแล้ว เช้านี้ พี่รถหมู่บ้านปางรับแลของไม่ลาย จำได้จำได้มาหลายรอบแล้วคนนี้ โหเสียงรถกำลังมาเลย พี่รถขายแก้วเท่าไหร่คะ
แก้วละยี่สิบห้าค่ะ
แก้วละยี่สิบห้าบาท มีไข่มุกไหมคะ
ถ้าไข่มุกเพิ่มห้าบาทเป็นสามสิบ
โห ก็คือถ้าไม่ใส่ไข่มุกก็คือยี่สิบห้าบาท แต่ถ้าเพิ่มใส่ไข่มุกด้วยก็แค่เพิ่มอีกห้าบาทเองสามสิบบาท โอ้โห ไม่แพงนะทุกคน อุ้ย นี่ มีเผือก วันนี้มีเผือกไปด้วยนะคะ
จะเอาข้าวโพดแต่ข้าวโพดไม่สี
อ๋อ เมนูพิเศษได้แค่เผือกอย่างเดียว
รอบนี้ข้าวโพดกับกาแฟไม่มีค่ะ
อ๋อ วันนี้ของไม่ครบนะคะทุกคน
ใช่
ได้ได้ไปหมดทุกน้ำเลยยกเว้นกาแฟกับข้าวโพด
โรงงานทำไม่ทัน
นี่ ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปกินกับ
ค่ะ
ได้นะคะ หมู่บ้านปางรับแล แก้วละยี่สิบห้าบาท เพิ่มไข่มุกห้าบาท เป็นสามสิบแค่นั้นเอง ไม่แพงไปกินก็ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ